ฮัลโหลโอเคครับ สวัสดีชาวแก๊งคริปโตทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ CryptoPlanes ฮะ วันนี้ผมจะมาอัปเดตรายได้นะครับจาก Airdrop นะที่ผมทำประมาณวันที่เก้านะครับตั้งแต่วันที่ เก้า ช่วงเย็นๆนะฮะจนถึงตอนนี้ผมได้เท่าไหร่ครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้นะครับ ก็ตอนนี้นะครับเกมนี้นะเปิด ไอ ดี โอ นะใครที่ยังไม่ทำ ไอ ดี โอ ก็ เออรีบไป stake ได้นะครับ เพราะว่ามันจะปิดวันที่ สิบห้า แล้วนะ ก็เกมนี้นะครับใช้เอ่อ CryptoCars ในการ staking whitelist นะครับการขอ whitelist นะ ก็ใช้ สองร้อย C car หนึ่ง C car ตอนนี้ก็น่าจะสักประมาณ สิบเอ็ด บาทนะครับ ก็ประมาณ สิบเอ็ด บาท แล้วก็ใช้ประมาณ สองพันสองร้อย นะฮะ เดี๋ยวผมขอดูก่อน C car เท่าไหร่วะ สิบเอ็ด บาทนะฮะอ่าโอเค ประมาณ สิบเอ็ด บาท ใช้ประมาณ สองพันสองร้อย นะครับ รวมค่าแก๊สอะไรโอนไปก็ประมาณ สองพันสามร้อย สองพันสี่ร้อย ประมาณ สองพันสามร้อย ไม่เกินนี้นะครับในการ stake นะ แต่ถ้าใคร stake ไม่ได้ก็ เอ้ย แต่ถ้าใคร whitelist ไม่ได้ก็น่าจะคืนเงินสักประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ วันนะครับ ตามนี้นะ ก็สำหรับ Airdrop นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ทำนะ ผมทำคลิปสอนไว้แล้วเดี๋ยวผมจะแปะไว้ข้างล่างนะครับ ก็วันนี้ขอรบกวนเอ้ยขออนุญาตนะครับ ก็วันนี้เปิดหน้าต่างนะฝนตกนะครับ อากาศเย็นก็เลยมีเสียงรถเสียงอะไรด้วยก็ขอโทษด้วยนะครับ ก็อัปเดตรายได้นะครับ วันนี้ก็เออได้รายได้เท่าไหร่ละ เดี๋ยวผมขอ กดให้ในโทรศัพท์แล้วกันนะอันนี้ก็ได้สักประมาณ หนึ่งร้อยหก แล้วนะ เดี๋ยวผมขอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมกดในโทรศัพท์ใหม่เพราะว่าตารางมันหายนะครับ โอเค กด balance โอเคได้ละ กด balance ในโทรศัพท์ตอนนี้ครับยอดของผมได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบหก ร้อยหก CPAN นะครับ CPAN หนึ่งผมตีให้สักประมาณ สิบห้า บาท ราคาต่ำๆนะ ราคาอาจจะสูงกว่านี้ก็ได้นะครับ เนี่ยร้อยหกคูณสิบห้า คือตอนนี้ผมได้ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท จากแค่ Airdrop นะครับ เกมยังไม่เปิดเลย ไม่ได้ลงทุนสักบาทด้วยทำแค่คลิปนะฮะ ตอนนี้ก็ได้สักประมาณเนี้ย เมื่อคืนผมก็นอนนอนไวนอนประมาณสี่ทุ่มมาฝนตก ไฟดับย่อยก็โอ้โห คนก็กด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 มานะครับ ก็ประมาณนี้นะ ก็ได้ ได้ได้เท่านี้นะ ได้เออหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ จาก เออเกมนี้นะฮะ โดยที่ยังไม่ได้ลงทุนอะไรเลย อันนี้ก็ต้องไปลุ้นอีกทีว่าเออผู้โชคดี สองพันห้าร้อย คน แล้วก็อันดับ top ห้าร้อย จะเป็นผมหรือเปล่าเนี่ยก็ต้องลุ้นอีกทีแล้วกันแต่สำหรับใครที่อยากได้นะ อย่าลืมตอนนี้มียังมี Airdrop อยู่นะ ไปรับ คนละสิบ C คาเอ้ย CPAN นะฮะ แล้วก็ใครที่อยากได้ ไอ ดี โอ นะฮะ ก็ไปอันนี้เลยครับ เพราะว่า ไอ ดี โอ เกมเนี่ยมันปิดวันที่ สิบห้า เดี๋ยวขอไปดูเอ่อ roadmap ก่อน นะครับ แล้วก็เกมเกมเกมน่าจะเข้าสัก เกมเกมน่าจะเข้าแพนเค้กวันที่ สิบเจ็ด นะ อันนี้ก็น่าจะเปิด stake เอ้ย น่าจะเปิดเทรดเหรียญวันที่ สิบเจ็ด แล้วก็ เหรียญน่าจะเข้า CoinMarketCap ก็น่าจะหลังวันที่ สิบเจ็ด แหละ เปิดวันที่ สิบเจ็ดหมดเลย ส่วน ไอ ดี โอ ประกาศประกาศ ไอ ดี โอ น่าจะ เอ่อประมาณวันที่ สิบหก นะ ก็น่าจะตามนี้แหละทั้งหมด ก็เดี๋ยวมารีวิวอีกทีแล้วกันว่าจบๆแล้วจะได้กี่ CPAN นะ ตอนนี้ก็ได้ประมาณ ร้อยหก CPAN ละ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ อีกนิดนึงก็น่าจะสักไป น่าจะได้ประมาณ สองพัน มั้งเกมนี้ ตั้งแต่เกมยังไม่เปิดนะ ก็ตามนั้นเดี๋ยวเกมเปิดออกมาคุยกันอีกทีนะ เพราะว่า ตอนนี้ถ้าเติมขึ้นอีกหน่อยก็ได้เครื่องบินลำเล็กละ เออหก น่าจะเป็นระดับ common ครับ ห้าร้อย ผมตีไว้สักผมได้ประมาณ สองร้อย CPAN นะ ถ้าถ้าได้ สองร้อย CPAN ก็น่าจะเติมอีก สี่พันห้าร้อย ในการซื้อ Common Leg ก็เกมนี้น่าจะคืนทุนประมาณตีไว้ยาวๆเลยเดือนหนึ่ง ถ้าเกิดว่าเปิดได้ดำดีก็สักประมาณนี้ครับ แต่มันก็ต้อง unbox อีกที อันนี้คือใน Market นะ ยังยังไม่รู้ว่าเออเปิดกล่อง unbox มันเสียเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าใครอยากได้ unbox ก็เนี่ยครับเว็บไซต์ Rushing for Unbox ก็วันที่ สิบหก เดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่าใครจะได้ whitelist นะก็ดูกันตามนั้นแหละ ตอนนั้นนะคลิปนี้ไปละมาอัปเดตรายได้เฉยก็ใครที่ยังไม่ทำก็รีบทำเลยจะแปะคลิปไว้ข้างล่างนะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่กดไลค์กดติดตามฝากกดไว้ด้วยนะ เดี๋ยวมาอัปเดตข่าวเรื่องนี้ให้ ว่ามันจะจบที่กี่ CPAN นะฮะในการเปิด Airdrop ก็มีหลายเกมนะ อันนี้ Copper Pan Copper Pan ผมยังไม่ทำนะครับ Copper Pan อันนี้ก็ Spaceship Airdrop ผมทำไปแล้วผมแต่ผมไม่ได้ทำรีวิวไม่ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ตอนนี้ขอเคลียร์งานก่อน ก็เน้นไปที่ CryptoPlanes แล้วกัน เกมนี้ผมสนใจเป็นพิเศษนะก็ตามนั้นแหละสำหรับใครที่ไม่กดไลค์ฝากกดเลยนะ แล้วก็ใครที่ยังค้างคาใจกับคลิป BombCrypto ตอนนี้ก็ราคาอาจจะขึ้นนิดนึง เพราะว่าเขาเริ่มเคลมเหรียญได้แล้ว คนก็เติมเติมเข้าไปแต่ว่าราคาเหรียญก็พุ่งไปเกือบร้อยนะ คือมันมันตรงกันข้ามกับเกมที่ยังเคลมเหรียญไม่ได้ แล้วก็รอดูกันอีกทีว่าวันที่ สิบสาม มันจะมีอะไรกับคริปโตบอมนะ ก็ตามนั้นแหละ เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ